ไอไอคนสุดท้ายไอ้คนไอ้คนสุดท้าย ทุกจังหวัดเลย มันหวงมาลายของมันเหลือเกิน
มันมันไม่พอ
ทำไมนะ
มันไม่พอ
อยากได้อีกเหรอโอ้โหมึงตุงกระเป๋าขนาดนี้แล้ว
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
นี่คือนี่คือนี่คือเอาใกล้ตัวตลอดเวลาเลยเหรอ
ก็แนบนิดติดแนบกายครับ
คราวที่แล้วพาไปนครสวรรค์พาไปดื่มต่อกะว่าจะให้เมาแล้วขโมย มันไม่เมาเว้ย <laughs> เป็นไงบ้างได้มาพบกับชาวสมุทรสาครที่นี่วันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีใจครับ
รู้สึกรวยรวยขึ้นเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับดีใจ เต็มทุกงานเลยครับ เอาไม่
เออดีใจ
ก็ ดีใจครับเพราะว่าอ่าแฟนคลับพ่อแม่พี่น้องมากันเยอะมาก ทุกจังหวัดสามจังหวัดแล้วเนาะที่เรามา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เยอะมากคนมาดูหน้าเวทีเยอะล้นหน้าเวทีตลอด
อ๋อ
รู้สึกดีใจตลอดเวลาที่มาร้องเพลงหน้าเวทีให้ทุกคนฟัง
อ๋อ อ่าอ่าดีใจนะ เคยมาสมุทรสาครมาก่อนเปล่า
ไม่เคยเลยครับ
เอามาวงอะไรแถวนี้ไม่เคยมา
ไม่เคย
โอ้โหเอาเอาเดี๋ยวต้องมาต้องมาเที่ยวนะ ต้องมาเที่ยวหน่อยบ่อยๆนะมีที่ครับผมอะไรฮะเป้อะครับอ๋อไม่ใช่โถ่เฮ้ยเราก็เห็นกลางพวงมาลัยแล้วก็จะเอาหัวสอดขึ้นไปแล้วดิ
ขอบคุณครับ
อ๋อ โอ้อ่าครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับแม่
ครับผมอ่าอ่าเอาไปเลยเอาไปเลยอันนั้นเอาไปเลย เดี๋ยวอันนี้ของพี่
พี่เป้ข้างหลังหายแล้วนะ
เบ้อ่ายินดีด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ
หนูหายแล้ว
โอ้ยหายเลยพี่หาย
เฮ้ยห่วงจริงเฮ้ยห่วงจริงว่ะมันห่วงจริงว่ะเออห่วงจริงว่ะเคยมาสมุทรสาครหรือเปล่าหนู
ไม่ได้ ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
นี่คือครั้งแรกเลย This your first time
ใช่ เออดีฮะ yes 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 อ๋อเออมาครั้งแรกค่ะ
<laughs> เย่เย่เย่
มาครั้งแรก
อะไรนะจ๊ะอะไรอะอะไรอะอะไรอะไล่ไล่พิธีกรออกจากเวทีเฉยเลยอะอะไรอะโอ้โหแถวนี้ก็โหดจริงว่ะแถวนี้ก็โหดจริงเลย เออ เอาครั้งวันนี้ก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมตื่นเต้นไหมวันนี้
ใช่ค่ะ เบาลงกว่าสองเวทีที่แล้ว
เออเออเออคราวหน้าเราจะไปไหนนะ
ไปชลบุรีค่ะ
หนูไปไหม
ไปค่ะ
เจอกันที่ไหนคะ
วันที่เก้าเจอกันที่เอ่อตลาด
นินจา
นินจา
อมตะเนาะ
นินจา อมตะค่ะ
แม่มันเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
ผมเออผมผมพยายามฝึกเด็กคนนี้อยู่ เออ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 ไปเจอกันได้ใช่ไหมวันนั้นหนูไปไหมหนูไปไหมตลาดนินจาอมตะ
ใช่
ไปค่ะ
ไปใช่ไหมเจอกันตั้งแต่สี่โมงเย็นเนาะ
ไป ค่ะใช่
วันนี้เคยมาแถวนี้มาก่อนไหมสมุทรสาคร
ตลาดมหาชัยไนท์เป็นครั้งที่สามค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีกับที่นี่เออ
แต่ต่อให้มาเยอะก็ก็หลงอยู่ดีนะคะ
<laughs> ตรงนี้มันมันจะเลี้ยวยากนิดนึงเนาะแต่ว่าก็เป็นที่ศูนย์รวมความบันเทิงของชาวสมุทรสาครกันตรงนี้เลยอยากจะบอกอะไรกับชาวสมุทรสาครอ้อมแตนกันหน่อยจ้า
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะพวกเราพวกเราทีมงานดวลเพลงชิงทุนนะคะ ก็ยกขบวนมากันเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุน พี่ๆศิลปินจากแกรมมี่โกลด์นะคะแล้วก็มีบูธต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นบ้านกรองน้ำเป็นแลคตาซอย เป็นกะทิอร่อยดี เป็นคันนอ
เออ
เป็นจุฬาเฮิร์บเป็นแม่ประนอม แล้วก็มีบูธขายเสื้อ ดวลเพลงชิงทุนนะคะก็ PR จะสวยนิดนึงนะคะ
เออ
นั่งอยู่ด้านหน้าสามารถไปซื้อได้เลยนะคะ ก็ยกขบวนมากันเต็มที่เลย ยังไงก็ฝากแม่ๆนะคะ เอ็นดูพวกเราไว้ด้วยนะคะ ติดตามพวกเรากันไปนานๆเลย จนกว่าพวกเราจะหาไม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้ขิมปีใหม่และเป้ครับผม ขอบคุณครับดูแลให้ดีนะ
ค่ะ
ดูแลให้ดีนะ พี่ยังไม่เลิกนิสัยขโมยของพี่นะเออดูดูดีๆนะพี่